คือการเล่น comedy อ่ะเราต้อง
อืม
control หรือว่า รักษา energy ของเราให้ดี เพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายแค่รอบเดียวอ่ะยิ่งเป็นกล้องเรื่องนี้เราใช้กล้องแค่2ตัว
อืม
เท่ากับว่าถ่ายรอบนึงเนี่ยคือ 4-5 รอบ ต่อ take เท่ากับว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันสดตลอดเวลา
อืม
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากเวลาเราฮาไปแล้ว1ต้องฮา2ฮา3ฮา4คือฮาให้ได้เหมือนเดิม
อืมอืม
มันเป็นเรื่องยากที่สุดเลย
ใช่
แล้วก็ไม่มี energy ก็ไม่ได้ด้วย
ใช่แล้วก็มี energy ไม่ได้คือ
ใช่
ใช่
มันต้องรู้ว่าอีกคนนึงกำลังจะทำ
เออ
ใช่แล้ว
อะไร แล้วส่งไปอีกคนนึงต้องรับโดยที่แบบให้มันดูธรรมชาติที่สุดอะไร
ใช่ใช่คือมันแล้วอย่างเวลา
มันอาไทยจะรู้จังหวะแบบ
โอ้เก่ง
ใช่
จังหวะเขาจะเป๊ะแบบเป๊ะมากคือฮา
อย่าง บางเวลาที่มันเราต้องแห่พร้อมกันอ่ะ
อืม
คือมันก็ต้อง sync ให้พร้อมกันบางคนแห่ฮือแห่ฮืออะไร
เฮ้ย
หรือแบบ
เฮ้ย
แล้ววันนี้แขกรับเชิญอยู่กับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
ฆาตกรรมจำไม่ได
ฆาตกรรมจำไม่ได
จำไม่ได้้สวัสดีคร
้ สวัสดีครับ
บ
ผมพอยชลวิทย์ครับรับบทเป็นจ็อกครับผม
ผมตรีพรพัฒน์ครับรับบทเป็นปีครับ
ผมแจมรัชตะนะครับรับบทเป็นหมวดแดนฮะ
ครับผมเหน่งสลันครับรับบทเป็นเตอร์ครับผม ไปเลยน้องรัก
โอเคตีเอาเลยไม่โยนไปให้ตีแล้วให้เพื่อนไปละ แหมพี่ก็เร็วซะด้วย
เรื่องนี้แก่นจริงๆแล้วของการทำเรื่องนี้มันคือ black comedy แหละแต่ว่าสิ่งที่คน จะได้ดูนอกเหนือจากความตลกโปกฮาแล้วเนี่ยมันยังจะได้ถึงพูดถึงเรื่องโอกาสของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีโอกาสของใครของมันที่เกิดเรื่องนี้แล้วอ่ะมันจะไปทำโอกาสสิ่งนั้นและจะไม่พลาดสิ่งนั้นจริงๆแล้วมันมีสอดแทรกพวกนี้ไว้อยู่ main หลักของเรื่องก็คือ comedy แหละครับให้คนตลกให้ทุกคนฮา
อืม
ให้ทุกคนคลายเครียดจากหลายๆอย่างก็คือสร้างมาเพื่อเป็นความแปลกใหม่ของช่องวันด้วยแล้วก็ได้อะไรดีๆด้วยหลายๆเรื่องจากเรื่องนี้ทั้งตลก
อืม
ความรู้เสียดสีด้วยนิดหน่อยแล้วก็ได้รู้ถึงโอกาสของหมายถึงว่าโอกาสของตัว
อืม
แต่ละคน
ละครแต่ละตัวละครที่จะไปต่อในอนาคตครับ
เหมือนเอาเนื้อหาสังคมมาหยอกล้อกัน
จริงๆมันก็เนื้อ
มันเป็นจังหวะที่แบบอยู่ใน situation นั้นนะคือบางครั้งมันไม่ได้ตั้งใจว่าแบบสำหรับตัวผมก็ไม่ได้ตั้งใจให้ตลกด้วยสถานการณ์มันพาไปแบบนั้นมันก็เลยแบบคนดูอาจจะตลกไปกับสิ่งที่ตัวละครทำก็ได้เงี้ยส่วนแก๊งนี้เขาเป็นเพื่อนกันเขาก็โบ๊ะบ้ากันอยู่แล้ว
ใช่ผมว่ามันคือแก๊งแบบเด็กเวร4คนน่ะที่มาอยู่ด้วยกัน
เออ
คือผมว่าทุกคนน่าจะ relate ได้ว่าแบบว่าสมัยมัธยมเราก็ต้องมีแก๊งเพื่อนของเราที่แบบสนิทกันมากๆ
ใช่
มองตาแล้วรู้เลยว่ามันคิดอะไรอยู่แล้วแบบเราก็คิดเหมือนมันอ่ะพอเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆอ่ะมันก็จะไม่มีแบบไม่ต้องมา
อ่า
act ใส่กันไม่ต้องมาแบบอยากจะปล่อยตัวทำอะไรทำได้เลยอะไรเงี้ยมันก็
อ่า
อืม
เลยมีความ free form อยู่ประมาณนึงครับ
character ถ้าถามว่ามันแตกต่างกันเยอะไหมจริงๆมีความต่างกันไม่เยอะ
ใช่
คือมันเติบโตมาด้วยกันเป็นผู้ชายเหมือนกันชอบอะไรเหมือนกัน
อืม
gen เดียวกันเติบโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยหมายถึงตัวละครนะ
อืม
ใช่
มันก็เลยไม่ได้มีความแตกต่างเยอะบวกกับเรื่องนี้มันมีความเบียวหรือมีความการ์ตูนซึ่งการเล่นน่ะมันก็ไม่ได้จริงเหมือนกับเรื่องอื่นที่เล่นดราม่าหรือเล่นอะไรต่างๆคือเรื่องนี้มีการใช้จริงด้วย
อืมอืม ความเบียว อ่า
overacting ด้วยเข้ามาเพื่อจะเป็นการให้คนดูตลกฮาแล้วก็เสริมอารมณ์ให้คนดูครับ
คือตัวละครเราอ่ะมันจะไม่มีความต่างเรื่องของความคิดคือความคิดจะเป็นความคิดคล้ายๆกันก็เลย
อืม
คิดใช่คิดหนึ่ง
อยู่ด้วยกันได้
ไม่ได้คิดว่าอนาคตจะมีอะไรต่อไม่คิดแค่นี้สนุกแค่นี้
ใช่
ใช่
สนุกแค่วันเดียว
จบแค่นี้
แต่ก็แบบบางทีมันก็จะมี
แต่ แค่ background ต่างกันเฉย
ใช่ background ต่างกันมันก็เลยทำให้แบบบาง element นิดนึงต่างกันไอ้
ใช่ด้วย background ด้วยหน้าที่ด้วย
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรทรัพย์สินเงินทองหลายๆอย่างมันเลยออกมาเป็นตัวละครแต่ละตัวละครครับ
ไกลตัวครับไกลตัว
มึงพูดอย่างนี้ทุกรอบเลย
จริงๆบทนี้เขาไม่ต้องเวิร์กช็อปอะไรกันด้วยซ้ำอ่ะ
เฮ้ยเวิร์กช็อปกัน9 เดือน
ไม่หรอก
หรอ
เออ
ผมว่า
ก่อน คุณจะมาเขาเวิร์กช็อปกันโอ้โหตั้งแต่ปีที่แล้ว
ไม่ผมว่า
เออ
ผมเพิ่งได้ข่าวตอน 5 เดือนที่แล้ว
ผมมองว่ามันจะเป็น character ที่อายุเท่าเราใกล้เราแต่ถ้าถามจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่พวกผม 100% หรอกเพราะว่าพวกผมไม่ได้เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วคือมันแค่สร้างให้คนดูคือสนุกและทำอะไรที่ชีวิตจริงเราทำออกมาไม่ได้แสดงให้คนดูได้
อืม อืม
ใช่
เห็นอะไรเงี้ยถ้าถามว่า มันยากไหมผมว่ามันไม่ได้ถึงคำว่ายากขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นละครซีรีส์สั้นๆที่เราสร้างมาเพื่อให้คนดูสนุกตลกโปกฮาไม่ต้องทำ
อืม
backstory เยอะขนาดนั้นมันไม่ใช่ดราม่าจ๋าๆอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้ปวดหัวอะไรเท่าไหร่
ก็ ไม่ใช่ตัวตนเราในเรื่องแต่ถ้าถามว่าให้เราไปหาตัวตนของตัวละครต่างๆไม่ได้ยาก
ก็คงใช่มันไม่ได้ยากเกินกว่าที่จะ
ไม่ได้ยาก
คือ
ต้องลึกขนาดนั้นเพราะ
ใช่สมัยมัธยมเราก็ตั้งใจเรียนเนาะแล้วเราก็นั่งดูเพื่อนเราก็มีเห็นอยู่แล้วเพื่อนเพื่อนเราอะไรเงี้ยที่แบบเป็นอย่างนี้
ใช่ ไม่เราดึง part เราดึง part อะในละครอะในซีรีส์มันมีแค่3วันเองนะ2วันคือเราใช้แค่2วันเองเท่ากับเราสร้างตัวละครเพื่อมาใช้แค่2วันอะผมว่ามันเลยไม่ได้
ใช่
เหนือบ่ากว่าแรงเท่าไหร่สำหรับผม
ไม่แต่ว่าในมุมคนนอกดูอย่างผมไม่ได้อยู่แก๊งเขาไงผมก็ว่าถ้าการเป็นเพื่อนกันมันก็ประมาณอย่างนี้แหละคือ
ใช่
อืม
เรามีเพื่อนเราก็จะประมาณอย่างนี้พอเป็นผู้ชายแบบจ๋าๆเลยอ่ะชายแท้อ่ะ
ใช่แต่มันก็ไม่ใช่แค่พวกผมเป็นคนดีไซน์ออกมาอย่างเดียวทุกอย่างมันอยู่ที่พี่ตุ๋ยเป็นคนจัดการว่าเฮ้ยพอดีไหมอยากได้เยอะไหมน้อยกว่านี้คือทุกอย่างก็จะเป็นการพ่วงกับอีกทีหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ใช่
คนเริ่มถามว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้มันจูนกันมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าวะทำไมมันดูสนิทกันจังเลยแล้วคนอื่นเวลาเขาไปกองกันนะ กองเขาก็จะเงียบๆทำงานแบบปกติคนทั่วไปพอไอ้ตีมาปุ๊บไอ้เน่งมาปุ๊บอ้ายว้ายเอาละเว้ยเอาละ
จริงแล้ววันไหนที่พวกผมแบบว่าผมแบบไม่
โอ้โหเละเทะเลย
alert หรือว่าไม่ได้แบบ entertain กองทุกคนก็จะถามตีเป็นไรตี
แปลกแปลกแปลกๆแล้ว
เออ
ป่วยเปล่าตีเป็นไรคือบางทีเหนื่อยแล้วขอพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันมีวันหนึ่งนะที่ไอ้ตีมันแบบมันเงียบเลยเว้ยแล้วกองก็งงกันเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้ตีมันโกรธใครหรือเปล่าวะ
ป่วยใช่ ใช่
เออ
อ๋อนั่นคือแบบ
ไม่สบายข้างในไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยคือผมอยู่กองผมจะเป็นแบบ entertain ทุกฝ่าย
วันนั้นขาดชาเขียว
ปกติไม่ใช่แบบนี้จริงๆทุกเคยร่วมงานกับทุกคนยกเว้นพี่เหน่งถ้าเป็นใน part ละครนะคือพี่เหน่งก็จะเจอกันแบบในช่องแหละเรื่อยๆอยู่ตั้งแต่อยู่มา5
อืมใช่
ปีแต่ว่าตีกับพี่พลอยอย่างเงี้ยเคยเล่นละครด้วยกันมาแล้วแต่ว่าก็เป็นบทที่ไม่ค่อยได้เข้าด้วยกันเนาะแต่ว่ามันก็อยู่กองเดียวกันนาน
โอ้โห มึงไม่เข้ากูอะไร
ไม่ใช่กับพี่อ่ะคือเป็นฝั่งคนละฝั่งกันเป็นคนละฝั่ง
อ๋อ อ๋อ
เรื่องเดียวกันไหม
กัน
เรื่องเดียวกัน
เฮ้ยเข้าด้วยกันทีไรเป็นมีเรื่องอ่ะ
เออ
กับนี่เหมือนกันตอนที่เล่นด้วยกันเข้าด้วยกันอะไรก็มีเรื่องทุกทีก็เลย
พอมาเรื่องนี้ก็ง่าย
หมายถึงในเรื่องอะเหรอเรื่องอ๋อ
ในเรื่องฮะตัวจริงรักกันตัวจริงรักกัน
เนี่ยออกไปใส่นวมคนละอันแล้ว
ใส่แล้วจะลงนวมกันแล้ว
เลยง่ายขึ้น
นั่นแหละครับ ก็เลยง่ายขึ้นเวลาทำงานด้วยกันแล้วด้วยว่าผมมาเข้าไปทีหลังเพื่อนเลยอ่ะทีหลังเพื่อนแล้วก็มีเวลาอันน้อยนิดมากกับการทำการบ้านก็ได้เพื่อนนี่แหละครับพี่ๆเขาช่วยกันว่าช่วยให้ตามทันให้ทำการบ้านทัน
พูดดีพูดดีพูดดี
เออพูด
คือการเล่น comedy อ่ะเราต้อง
อืม
control หรือว่า รักษา energy ของเราให้ดี เพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายแค่รอบเดียวอ่ะยิ่งเป็นกล้องเรื่องนี้เราใช้กล้องแค่2ตัว
อืม
เท่ากับว่าถ่ายรอบนึงเนี่ยคือ 4-5 รอบ
อืม
ต่อ take เท่ากับว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันสดตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากเวลาเราฮาไปแล้ว1ต้องฮา2ฮา3ฮา4คือฮาให้ได้เหมือนเดิม
อืมอืม
มันเป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้ของผมเลยที่พวกผมอยู่ใน
ใช่
part ที่มันเป็น comedy จริงๆพวกผม4คนคือมันเป็นเหมือนตัวตลกในเรื่องนี้เป็นตัวสีสันในเรื่องนี้ที่ทำให้เรื่องนี้มันมีความตลกโปกฮาที่สุดคือมันก็มาจากความร่วมของพวกผม4คนที่เกิดเรื่องราวทุกๆอย่างพวกเนี้ยถ้าไม่มีไอ้พวก4คนนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย
ใช่
แล้วก็ไม่มี energy ก็ไม่ได้ด้วย
ใช่แล้วก็มี energy ไม่ได้
ใช่
ใช่
แล้ว
คือ
ต้องมี
จังหวะมันต้องซิงค์ด้วยอ่ะแบบมันต้องรู้ว่าอีกคนนึง
ใช่จังหวะด้วยไหน
เออ
กำลังจะทำอะไรแล้วส่งไปอีกคนนึงต้องรับโดยที่แบบให้มันดูธรรมชาติที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว ใช่ใช่คือมันแล้วอย่างเวลามัน
มันด้วยความว่าเราไม่ใช่ตลกแบบตลกแบบเหมือนอาชีพเหมือนที่เป็นอาไทยเป็นอะอาไทยจะรู้จังหวะแบบ
อืม โอ้เก่ง
ใช่
เออจังหวะเขาจะเป๊ะแบบเป๊ะมากคือฮา
อย่าง บางเวลาที่มันเราต้องแห่พร้อมกันอ่ะ
อืม
คือมันก็ต้องซิงให้พร้อมกันเหมือน
อืม
ใช่
คนพูดแฮ่ฮือแฮ่ฮืออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
หรือแบบ ผมว่าฉากของผมเนี่ยฉากที่เราเข้าไปในเซเว่นพาราไดซ์แล้วก็เป็นฉากแรกที่เจอแพรวาฉากที่พวกผมได้หลุดจากจักรวาลเนี่ยเป็นซีนแรกนั่นแหละผมว่า
โอ้โห โอ้ยอันนั้นดี
เป็นอะไรที่แบบวู้ฮู้ฮู้อะไรอย่างเงี้ยอ
อันนั้นดีอันนั้นดี
เอ้ย
เอออันนั้นดี
ยากทำดิมึง
กูอยากไปเล่น
อยาก
อัน
บ้างอ่ะ
ทำดิมึง
นั้นดี
เออ
ของมึงมันต้องหล่อๆเว้ยมึงต้องหล่อๆไป
ไม่แม้กระทั่งโอกาสจะไปดูผมยังไม่มีโอกาสเลยอะวันนั้นไม่มีคิวถ่าย
โอ้อันนั้นดี
อันนั้นดีจริงอันนั้นดีจริงมันก็เป็น
ฉากนั้นดีครับ
บอกให้ทุกวันนี้ไม่มีใครเชื่อถือกูแล้ว แล้วถ้าเจอเรื่องนี้เข้าไปอีกอ่ะ
ก็เดี๋ยวละครอ่อนนี่ไม่มีใครเชื่อถือเลยนะเว้ยละครอ่อนอ่ะ
<laughs> หนักเลยกูว่าหนักเลย
ใช่
เออ
เอ้ยแต่ถ้าเป็นผมผมก็ให้ฉากนั้นเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นฉากที่เหมือนแสดงความเป็นตัวของตัวเองของแต่ละตัวละครได้มากที่สุดนะครับ
ใช่แล้วมันก็แบบเริ่มทุกๆอย่างจากตรงนี้แหละ
ใช่
ไอ้
ที่มีคำว่าฆาตกรรมจำไม่ได้อ่ะ
ไอ้ข้างสระนะไอ้ที่ข้างสระนะ
ก่อนข้างสระเลยในหลุมในนู่นทุกๆอย่างตั้งแต่ข้างสระแต่โอ้โห
เออ ตั้งแต่เข้าไปอ่ะเข้าไปเสร็จปุ๊บเจอสระแล้วเราก็เต้น
ตั้งแต่เราไปถึงเซเว่นพาราไดซ์อ่ะ
อ๋อ
อย่าพูดเยอะกูอยากไป
ก็ตั้งแต่ที่พี่พลอยทำอะไรอ่ะ
เอออ๋อเห็นในตัวอย่างเห็นในตัวอย่าง
ก็บอกว่ามันคือการแสดงอันนั้น
ไม่ใช่ตัวจริงเนาะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี้แสดงบทแบบนี้บ่อยนะล่าสุดก็เห็นบนเวทีอะไร
มัน
ไม่ก็เล่นได้ไงมันเป็นช่วงนี้ด
เออใช่
เออี
ใช่มัน
เหมาะถนัดก็บทถนัด
คือเขา เรียกว่ามันเป็น
บทถนัดเขา
นักแสดงแบบ Wonder Kid ไง
คือที่ผ่านมาในชีวิตนี้ไม่เคยไม่
เออ
ให้กูเป็น Wonder Kid คือหมายถึงว่าที่ผ่านมาครูไม่เคยแบบเอ้ยไปทำอะไรพวกนี้ก็เลยเฮ้ยรู้สึกว่าบทแบบนี้มา
เหมือนผมเลย
เราลองแบบ ทะลุความเป็นจริงของชีวิตสักหน่อยหนึ่งดีไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ใช่ ใช่ใช่
จริงเหรอ
เหมือนเป็น memory recall นะ
คัดเลยไหม
เหมือนพูดแล้วเขินเองอ่ะ
<laughs>
ผมชอบฉากที่ไปทำคดีอะครับครั้งแรกเลยอ่ะผมว่าฉากนี้มันทำให้ตัวละครให้คนดูรู้จักตัวละครตัวนี้ได้ชัดเจนดีว่าตำรวจแก๊งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละมันคือฉากที่เปิดคดีเรื่องแล้วไปนำพาไปสู่คดีอื่นๆต่อๆไปครับฉากแรกเลยฉากแรกๆเลย
เจอเพื่อน
ทางเปิดเรื่องเลยแล้วก็มีแบบมีซอมบี้ด้วยอ่ะกูบอกแค่เนี้ยแค่นี้เลย
ฉากไหนวะเรื่องอะไรวะเนี่ย
เรื่องเดียวกันปะวะ
เรื่องเดียวกันปะ
ซอมบี้อะไรวะ
บี้ไง
ซอมบี้ไหนวะ
ตรงนี้ไหนอะ
พี่เคไงพี่เค
อ๋อ อ๋อ
ใช่ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อ๋อ อ๋อเฮ้ยมึงนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยว มึง เดี๋ยว อ๋อกันไปหมดเลย
ไม่ผมไม่ได้ไปด้วยฉากนั้นนะ ผมไม่ได้ไปถ่ายด้วย
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
คือเอาจริงๆอ่ะที่เล่ากันแล้วเหมือนพูดกันคนละเรื่องมันเป็นเพราะว่าบ
จำไม่ได้
ทมาแบบเนี้ย แต่ถึงเวลาจริงอ่ะพี่ตุ๋ยเขาเพิ่มเขาสอดเขานู่นเขานั่นเขานี่บางทีถึงเวลาจริงเหน่งเล่นมุกตีเล่นมุกเขาก็เอาเขาก็ซื้อเราเลยจะไม่รู้เลยว่าคนอื่นจะไม่รู้ว่าเราพูดอะไรบ้างเราก็จะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเล่นอะไรไปบ้าง
อืม อืม
โอ้ยเป็นธานอสดิ ไม่ชอบกูดี
โอ้โห โอ้โห
แต่
มึงหายไป
ไม่
โอ้โห
มึงหายไปกูดี
แต่ล่า
โอ้โห
ดีดดีดดีด
โอ้โห
เดี๋ยว
ดีดกูดีดได้หมด
มึงดูภาคปัจจุบันยังว่าธานอสเป็นไงตอนนี้
อ๋อไอ้เอาภาคนั้นดิภาคเก่งๆดิ
แขนขาดไปแล้วก็ดีดไปอะ
กู ดีดก่อนทุกคนตายหมดแล้วไงก่อนที่มึงจะมาทำอะไรกูเห็นไหมแล้วกูก็ไปอยู่ในบ้านชนบทตอนที่มันนึกหัวถือว่า
โอ้โห
กูดีดหมดอะ
แต่แบบนี้
อ๋อมันตัดหัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่สู้ผมไม่ได้นะ
ทำไม
เป็นไร
ผมเอาพลังล่วงรู้อนาคต ผมรู้ว่าเขาจะดีดนิ้วผมก็ไปดึงนิ้วเขาออกเห็นไหม
เดี๋ยวไอ้ด็อกเตอร์เซงอ่ะ
ฮะ
มันก็รู้นี่ มันก็ดีดอยู่ดิ
ดีดมันทำอะไรไม่ได้
ไม่แต่มันหาแล้ว
เออมันทำอะไรไม่ได้อะ
มันหนีนะมันหนีโชคชะตาไม่ได้
มันหาแล้ว 14 ล้าน2แสน
ใช่มันมีวิธีหนึ่งอะไรอ่ะ
วิธีมันหาแล้วไง
ไม่เป็นไร กูไปซื้อหวยรอเลย
จริงไงผมดีด
แล้วถ้ามันดีดแล้วพี่หายยังไง
กูก็เอาหวยฝากไว้กับพ่อกับแม่กู
สลากกินแบ่งหายเลยผมดีดปุ้งหายหมดเลย
สลากกูก็หายเหรอ
หายทั้งคนทั้งสลากหายหมดเลย
โอ้ย เอาไปว่าให้มันพูดฮีโร่มันคนเดียวเลย กูไม่พูดแล้วอยากซื้อหวย จะได้ถูกหวย
ไม่ทำงานทำการทำงานเลยดิ
เออไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำ
จะพึ่งเนี่ยโชคชะตา
กูปุ๊บจืดเอาเลย28งวดนี้28กูไปซื้อเลย
เอาแค่2ตัวเองเหรอ
28เอา2 ตัวก่อน
ไม่เอา 6 ตัว
สองตัว
เดี๋ยว6ตัวเขารู้ไงว่าเรามีพลังพิเศษเยอะ
อ๋อ โอเค
ค่อยๆไป2ตัว3 ตัวบ้าง
โอเค
มักน้อยซะด้วยเออ
ให้ถูกรางวัลที่4ที่ 5บ้างอะไรก่อน
โอเค
ผมอยากแบบ
ไอรอนแมนแน่
ไม่ไอควบคุมไทม์ไลน์
ไม่เอา
เดดพูล
เวลาได้หมดอะ
โอ้โห
โลกีอะแบบโลกีอะ
นี่แปลว่าเป็นคนทำอะไรเสร็จเร็วหมายถึงมันก็เลยอยากให้ช้าๆหมายถึงว่าเป็นคนทำอะไรแบบ
<laughs> ทำไมยังไง
ทำไวอาบน้ำไว
อ๋อ
ไว
กินข้าวไวพูดไว
คือเวลาอยู่มีเวลาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านน้อยก็เลยอยากใช้เวลากับที่บ้านเยอะๆใช่ไหม
แถไปเรื่อยอะ เป็นคนควบคุมไทม์ไลน์ทุกอย่างเราจะได้รู้ว่าแบบความเป็นไปเป็นยังไงบ้างเงี้ยเออแค่นั้นเลยไม่ตายด้วยกูรู้ทุกอย่างว่าใครจะตายใครจะเกิด
โอ้โห เอาละสองคนนี้บัฟกันละ
รู้ไปเพื่ออะไร
รู้เฉยอยากรู้ <laughs> ไอ้เหี้ยเออได้ปะเปลี่ยนได้ปะ
ไม่ได้แล้ว
เอาโอเค
ทำไมอ่ะ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
พี่เป็นไร
ผมอยากมีพลังจิต
โอ้ย
ทำไมวะ
ว่าพลังจิตไปทำอะไรวะ มึงสะกดจิตคนเหรอ
พอย
แบบ
พี่พอยก็มีนะ
ชาวเซเวียมันก็จะได้แบบเหมือนคนมีพลังจิตก็จะมีความฉลาดด้วยแล้วก็ mind control ได้อันไหนว่าการควบคุมมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยจิตกูดีดตุ้งหายเลยมึงจิตกูเหรอดีดตุ้ง
ไม่กูควบคุมมึงก่อนไงก่อนที่มึงจะดีด
แบบละเมอดีด
อ้าวแต่กูรู้อนาคตว่าพวกมึงจะควบคุมกันแล้วมึงจะดีดกูรู้กูหนีไม่ออกก่อนแล้ว
อ่ะ ไอ้นี่มีไทม์ไลน์นะ
ผมไม่ทำอะไรผมรู้แล้วว่าพี่จะทำอะไรกัน
ไอ้นี่มีไทม์ไลน์แล้วรู้หมดเลยผมไม่พี่ไม่ได้ทำอะไรผมยังไม่ดีดเลย
ใช่ผมไม่ทำอะไรเลย
มึงไม่ต่างจากกูเพราะกูก็รู้อนาคตมึง
ผมนั่งดู
เออกูแพ้เออ
ก็รู้ไทม์ไลน์
แต่
ก่อนสุด
ผมจะรู้อยู่แล้วไงว่าพี่จะต้องรู้ว่าผมทำอะไรไง
ว่าไปเถอะเอาเลยเอาว่าไม่เอาละ
เอ้ยมาเลยไอ้เหี้ยกูแพ้ละกูแพ้อะไรกูดีดแล้วพวกมึงแม่ง เรื่องนี้ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังครับ
เดี๋ยวอะไรนะมึงพูดอีกรอบดิ
เอาไป เอา
เฮ้ยกูขออีกรอบนึง
สักอย่างหนึ่ง
กูขออีกรอบนึง
ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังไง
มึงต้องการให้คนดูเขารู้เรื่องอะไรเนี่ย
ก็เผื่อเขาอยากได้คาดหวังความเท่ๆความหล่อๆความอะไรของเราอ่ะซึ่งมันไม่มีเรื่องนี้ผมทำหน้าตลกทั้งเรื่องทำหน้าแย่ๆทั้งเรื่องเห็นฟัน32ซี่เห็นรูจมูกทุกรูเห็นขนเห็นตาเห็น
อ๋อ โอเค ไม่ห่วงไม่ห่วงหรอกครับ
ไม่เรื่องนี้คือไม่ห่วงหรอกครับสิ่งที่ได้ดูผมคือธรรมชาติแน่นอนครับ
ไปดูความแปลกใหม่ครับแปลกใหม่ของพวกเราทุก character เลยทุกๆคนเลย
คือหนึ่งอยากให้ทุกคนไปดูเรื่องการแสดงว่า
วิชาการมาแล้วเรามี
อันนี้แหละได้งานละ
ความธรรมชาติ
การ acting ของเราที่เราเวิร์กช็อปกันมาร่วม 9 เดือน
ขั้นสูงสุด 9 เดือน ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็การทำ character ที่แบบไกลตัวโคตรๆ
9 เดือนอ่ะ
ของผม3คนนี้แล้วก็มีอาไทยด้วยที่
3 คนใช่
character ไกลตัวอาไทยเขาไม่ใช่ตลกอาชีพไงเขาก็ต้องทำการบ้านเยอะหน่อย
ใช่ใช่
เหรอโอเค
ใช่
<laughs> อาจจะไม่ได้เห็นอย่างนี้อีกแล้วก็ฝากไปดูด้วยครับ
ใช่ใช่
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องฆาตกรรมจำไม่ได้นะครับ
ใครที่ดูเวอร์ชันทีวีไม่ทันและอยากดูเวอร์ชัน uncut สามารถรับชมได้ที่
ครับ
oneD เท่านั้นครับ
ขอบคุณครับฝากฆาตกรรมจำไม่ได้ด้วยครับ
ครับ ครับผมฝากด้วยฮะ
ขอโทษคนตัดด้วยนะครับขอโทษครับ
ยับเยินไปหมดอะ